อาหมวยคืนชีพ สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหาคำแนะนำในชีวิต หรืออยากรู้เรื่องราวลึกซึ้งจากพลังของโลกวิญญาณ คุณมาถูกที่แล้วค่ะ กดติดตามช่อง เสียงแห่งโลกวิญญาณของเรา แล้วคุณจะได้รับโอกาสดูดวงฟรี เพียงแค่กดไลค์ กดติดตาม แล้วแค่ปักฐานการกดติดตามส่งมาที่ช่องทางการติดต่อของเรา LINE 648 of Fax หรือ Expluvia Moon เท่านี้ก็รอรับคำดูดวงฟรีจากเราได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน การเงิน หรือโชคลาภ พร้อมช่วยคุณค้นหาคำตอบที่คุณต้องการ อย่ารอช้านะคะ ยิ่งกดเร็ว ยิ่งได้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร กดติดตามตอนนี้แล้วมาค้นพบคำตอบจากพลังแห่งจักรวาลไปด้วยกันค่ะ อาหมวยคืนชีพ ในวันตรุษจีนที่ตลาดแห่งหนึ่งในเมืองเล็กๆ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคัก ผู้คนเดินเลือกซื้อของไหว้ อาหาร และของตกแต่งเพื่อเฉลิมฉลองวันสำคัญในกลุ่มผู้คนที่พลุกพล่าน มีหญิงสาวสวยในชุด กี่เพ้าสีแดงสด ปรากฏตัว เธอเดินไปมาในตลาดพร้อมกับแจกของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ให้กับเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นขนม ลูกกวาด หรือของเล่นเล็กๆ เด็กทุกคนต่างตื่นเต้นและชื่นชอบเธอหญิงสาวมีรอยยิ้มที่งดงาม แต่ดวงตาของเธอกลับดูเศร้าอย่างบอกไม่ถูก ผู้คนในตลาดเริ่มพูดถึงเธอว่าเธออาจเป็นคนต่างถิ่น เพราะไม่เคยมีใครเห็นเธอมาก่อน ในตอนเย็นหลังจากตลาดเริ่มวาย ผู้ขายของคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าเขารู้สึกแปลกๆ เมื่อหญิงสาวในชุดกี่เพ้าซื้อขนมจากร้านของเขา เธอยื่นเงินให้ แต่เมื่อเขาหยิบเงินมานับกลับพบว่าเป็นธนบัตรเก่าๆ ที่ไม่ใช้แล้วแม่ค้าขายผลไม้อีกคนหนึ่งพูดเสริมว่า เธอเห็นหญิงสาวยืนมองกระจกนานผิดปกติ และเงาในกระจกกลับไม่เหมือนร่างของเธอ วันถัดมาคนในตลาดเริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับหญิงสาวลึกลับนั้น จนในที่สุด มีชายแก่คนหนึ่งพูดขึ้นว่า นั่นอาจเป็นอาหมวย อาหมวยเคยเป็นหญิงสาวที่ขายขนมอยู่ในตลาดแห่งนี้ หลายปีก่อนในวันตรุษจีน เธอประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเสียชีวิตในขณะที่กำลังเดินแจกของขวัญให้เด็กๆชาวตลาดต่างขนลุก เพราะวันก่อนหน้านั้นพวกเขาเห็นหญิงสาวในชุดกี่เพ้าสีแดงแจกของขวัญเหมือนกับที่อาหมวยเคยทำ ในคืนนั้น ชาวตลาดหลายคนฝันเห็นอาหมวยเดินอยู่ในตลาด เธอยังคงยิ้มและแจกของขวัญให้เด็กๆ แต่เมื่อเธอหันมา เธอกลับพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าว่า ฉันคิดถึงที่นี่ ฉันไม่อยากไปไหน หลังจากเหตุการณ์นั้น ชาวตลาดรวมตัวกันทำพิธีไหว้และอุทิศส่วนกุศลให้อาหมวย เพื่อให้เธอไปสู่สุคติ หลายคนเชื่อว่าเธอไม่ได้ต้องการมาทำร้ายใคร แต่เพียงแค่อยากกลับมาในที่ที่เธอรักและคิดถึงตั้งแต่นั้นมา ในทุกๆวันตรุษจีน คนในตลาดมักจะจัดมุมเล็กๆ ไว้เพื่อวางขนมและของเล่นให้เธอ เชื่อว่าเธอยังคงวนเวียนอยู่ และยังรักการมอบความสุขให้กับเด็กๆ เหมือนเดิม ข้อคิดจากเรื่องนี้ 1. ความรักและความผูกพันอาจทำให้วิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ในที่ที่เคยมีความสุข 2. การแสดงน้ำใจและความเคารพต่อวิญญาณเป็นสิ่งที่ช่วยให้เกิดความสงบสุขทั้งสองฝ่าย 3. แม้ในความลึกลับ ความดีงามของอาหมวยยังคงถูกจดจำ จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของอาหมวยคืนชีพค่ะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเรื่องนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ